ราคาเด้อพี่เขาจิ้มเสร็จแล้ว ไผกดบ่ทันก็เอาไปเลยหนึ่ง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  ใครกดไม่ทันเอาไปเก้าเก้าเก้าดีกว่า อืม เรียบร้อยแล้ว ง่วงนอนเนี่ยหมูเจ้าก็ไม่ให้ไปนอน บ่ให้คอยไปนอนคอยก็ง่วงนอนแล้วมันสี่ห้าทุ่มคอยต้องนอนก่อนห้าทุ่มได้ยินบ่ ให้นมลูกลูกสามเดือนขึ้นไปท่านได้จ้า ลูกสามเดือนขึ้นไปท่านได้ นอนเที่ยงคืนบ่ได้เด้ระบบเผาผลาญมันบ่ดี นอนเที่ยงคืนไม่ได้นะจ๊ะระบบเผาผลาญมันไม่ดีนะใครอยากตัวเล็กนะจ๊ะมันต้องหลายอย่างนะกินโปรตีนให้ถึง งดหวานลดน้ำตาลนอนก่อนห้าทุ่มกินน้ำวันละสองลิตร กินโปรตีนให้เท่ากับที่ร่างกายต้องการ ฉันบอกเลยว่าวิธี ตัวเล็กลงนี้มันบ่ง่ายเด้ สั่งชายิ้วไปแล้วก็ บ่ต้องกินของหวานอย่างอื่นแล้วก็กินชายิ้วแทน แม่ลืมปรับราคาวิตามิน จริงเหรอ อุ้ยวิตามิน บ่ปรับราคาเด้มันสิขาดทุนสิบหายเด้ วิตามินร้อยแปดสิบนะคะขออนุญาตปรับราคาแล้วจ้า มีอย่างเดียวที่ยังไม่ขึ้นตะกร้า แชมพูขวดเล็ก ฉันกำลังดูว่าฉันยังไม่ขึ้นอะไรบ้าง แชมพูขวดเล็ก พออย่างอื่นพอเก็บให้หมด อาทีทองหนึ่งกล่องหมดแล้วเหรอมันมันมันขึ้นหมดแล้วเหรอพี่ ยังได้อยู่นะหนึ่งกล่องอ่ะนี่ตะกร้ามาแล้วจิ้มเลย แชมพูขวดเล็ก เอาไปราคาเดียวกับส้มเจนเลย แชมพูขวดเล็กเอาไปราคาเดียวกับส้มเจน ใครผมร่วงผมไม่ยาวอยากเร่งผมยาวนะคะ จิ้มได้เลยแชมพูขวดเล็กนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่ใช่แชมพูเด็กค่ะแชมพูผู้ใหญ่อย่างเรานี่เลยค่ะเอาไปร้อยสิบเอ็ดเลยให้แค่สิบเอ็ดคน ฉันดูอยู่ว่าฉันลืมเปิดอะไร อืม สำหรับคนที่อยากลองแต่ไม่มีงบประมาณเอาขวดเล็กไปค่ะราคาตองหนึ่งให้แค่สิบเอ็ดคน เริ่ม สิบเอ็ดคนนะ ไปแล้วสองเหลือเหลือเก้า ฉันให้คนไวเท่านั้นนะจ๊ะใครไม่ไวก็กดไม่ทันเนาะแชมพูขวดเล็กเนาะ ไปแล้วสามค่ะเหลือแปดค่ะ ครบสิบเอ็ดปุ๊บปิดปั๊บจ้าง่วงมากจ้า โอ้ไปแล้วห้าพี่น้องเหลือหกคน แชมพูขวดเล็กเหลือหกคนแล้ว โอ้เหลือสี่คนจ้า คือไปไหวแท้ สี่คนเท่านั้นสำหรับคนที่อยากลองนะจ๊ะอัญชันใบหมี่แล้วก็น้ำมันมะพร้าว เซตผิวสามเซตคนแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะคุณพี่คุณพี่ใช้ไปเลยนะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะทุกคนค่ะแชมพูขวดเล็กนะคะได้อีกสามคนค่ะนาทีทองก่อนนอนค่ะง่วงมาก อันนี้นะคะใช้สระผมนะคะ three in one นะคะให้ไปทดลองนะคะไม่ต้องใช้ครีมนวดแล้วนะคะร้านทั่วไปไม่มีค่ะซื้อได้ใน TikTok เจนนี่เท่านั้น เหลือสองคนค่ะ แชมพูเหลือสองคนนะจ๊ะ เหลือสองคนนะแม่ เหลือหนึ่งคนจ้า แชมพูขวดเล็กเหลือหนึ่งคนพี่น้อง เหลือคนเดียว ไม่ต้องทรีทเมนต์แล้วไม่ต้องทรีทเมนต์แล้วค่ะราคานี้นะคะปกติน้องขายสองร้อยยี่สิบนะคะอันนี้ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะจัดโปรเองเดี๋ยวจ่ายลิลลี่เองนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าที่อยู่กันถึงตอนนี้นะ ให้ลูกค้าที่อยู่กันถึงตอนนี้แล้วก็คนที่กดทันเท่านั้น หนึ่งคนสุดท้ายกดเรียบร้อยแล้วเยี่ยมครบสิบเอ็ดคนแล้วนะคะใครไม่ทันไว้รอรอบต่อไป ขออนุญาตปรับราคาจ้า ครบแล้วเด้อ กะสิไปนอนแล้ว ไผบ่ทันกะบ่ฮู้เด้ ครบจบทุกอย่างนะจ๊ะ ไม่มีใครเอาอะไรแล้วเนาะ ฉันเหนื่อยมาก ฉันไล่ตามเก็บลูกค้ากันวุ่นวายมาก ครบ จบทุกอย่าง น้ำใหม่ ง่วงมาก หืม เอ้ย อีกยี่สิบบ้านครบพันบ้านด้วย ไม่ต้องแล้ว พอ จะเหลือกี่บ้านก็ไม่แล้ว เหนื่อย ง่วง ข้อยคือคนอีสานเว้าภาษาใต้ได้จักหน่อย แม่นจ้ะ ข้อยเป็นคนอีสาน ข้อยไปนอนก่อนเด้อ ห้าทุ่มแล้ว บ๊ายบาย I love you สุขุสุคน